เดินทางนะคะไปข้างนอกวันนี้เราอ่ะมันมีงานไอ้นี่ทุกคน PUBG Mobile จัดอยู่ที่สยามพารากอนเนาะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่งานนี่แหละ แล้วก็จะเข้าไปดู กิจกรรม จริงๆเราเป็นคนเล่นเกมนี้อยู่แล้ว เล่นเกม PUBG อะเนาะเราก็เลยแบบว่าเอออยากไปอะไรเงี้ย มีเขาเรียกว่าอะไรนะ โชว์การแสดงสุดพิเศษนะของ แบมแบม เราจะไปดูแบมแบม เราไม่รู้ว่าเราจะได้เข้าไหมนะทุกคน เดี๋ยวขอแบบต้องไป survey ก่อน เดี๋ยวเราเดินทางก่อนนะคะทุกคน ก็ตอนนี้นะคะรถโดยสารที่เราเดินทางอยู่แล้วก็จะเป็นรถสองแถวเออเพื่อที่จะไปลงเอ่อ บี ที เอส บางนา แล้วก็นั่ง บี ที เอส นะคะ ยาวต่อไปจนถึงสยาม ก็เดี๋ยวพอถึง บี ที เอส เราจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะทุกคน แล้วก็มาอยู่กันที่สถานีเอ่อ บี ที เอส บางนานะคะ ก็กำลังจะเดินทางไปที่ บี ที เอส สยามกันนะคะ เรื่องการเดินทางเนี่ย ถ้าสมมติว่าแบบใครไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แนะนำให้เป็น บี ที เอส ดีกว่า เพราะว่า คิดว่าน่าจะแบบ โอเคสุด แล้วก็แบบ เดินทางได้ง่ายสุดนะคะทุกคน แต่แรงมากแล้วเนี่ยตอนนี้ก็แบบ อบอ้าวอ่ะ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่แบบไม่ค่อยน่าออกจากบ้านเท่าไหร่นะทุกคน แต่ว่าเราก็ อยากออกไปเพราะว่างานเนี่ยจัดอยู่แค่สามวันนะคะ ก็คือสิบสอง สิบสาม สิบสี่ เราก็มาวันที่สิบสามเพราะว่า เราอยากเจอแบมแบม แล้วเจอกันที่ บี ที เอส สยาม ลงมาจาก บี ที เอส สยามนะคะทุกคน เราก็กำลังจะไปที่สยามพารากอนนะคะ คนเยอะมาก ก็มี ต้นคริสต์มาส แล้วก็มาจะไปชั้นห้ากันนะคะทุกคน เจอกัน คนเยอะมาก เครื่องบินลำใหญ่ ว้าว อันนี้คือทางเข้า ว้าว นี่เป็นบรรยากาศในงานนะคะทุกคน ค่อนข้างจะว้าวมาก Airdrop Stage นี่มันมิชชง mission นะ โอ้เสียดายเรามาคนเดียวเราก็เหงาอ่ะทุกคน อะไรอ่ะ อ๋อ อุ้ย อุ้ยดูงานใหญ่มากทุกคนใหญ่มากจริง โอ้ดู โอ้ ไม่กล้าเล่นคนเดียวเลยอ่ะ โอ้ บรรยากาศของงานนะทุกคนแบบโอ้มันอลังการมากจริงแบบ เออน่าจะเป็นอีกโซนที่มันสามารถเข้าฟรีอันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ ไปรับบัตร กันนะทุกคนแล้วจะไปต่อแถวเข้างานกัน ทุกคนเราไปลงทะเบียนมาเราก็ได้ของมา มันมีกิจกรรมให้เล่นด้วยเดี๋ยวเราว่าจะไปเล่นกิจกรรมนะคะ ทุกคนแล้วก็ตอนนี้มีดนตรีสดของวงมีน แต่ว่าเราน่าจะไม่ได้เข้าเราจะไปเล่นกิจกรรม แต่ว่าจริงๆเราหิวนะ แต่เราก็จะไปเล่นกิจกรรมก่อน
ด้านหน้า
ได้ ไอ้ต้องทำ
อันนี้จะเป็นโหวต
อ๋อ
โหวตเป็นพี จี หนึ่งหนึ่งอัน แล้วก็ Mobile พี จี หนึ่งอันนะคะ โหวตทีมที่คิดว่าจะชนะเนาะ
ก็จะได้ไปโหวต โหวตให้คะแนนนะคะ นี่เป็น ตราทีมนะคะ ของแต่ละ ขอบคุณค่ะเอ้ยขอบคุณค่ะ
อีกทีหนึ่งนะครับพี่ อีกทีหนึ่งครับด้านนี้
นี่ค่ะหนูยังไม่ได้อันนี้
อันไหน
อันนี้
อันนี้
ค่ะ นี่เขามีกิจกรรมเขียนเลยนะทุกคนเมื่อกี้เราเก็บของมา เราปั๊มได้แค่มาอันเดียวเองอ่ะ
รบกวนใส่หมวกก่อนนะ
อ๋อต้องใส่หมวกด้วย
ใช่ครับ แล้วก็
นี่ทุกคนเราต้องมาใส่หมวกก่อนนะเราถึงจะเขียนได้ อันนี้เราเขียนเสร็จแล้ว เราเขียนว่า fighting
หยิบหมวกด้วยนะคะ
นี่เราก็ได้พัดมาทุกคนแต่ว่าเราต้องไปทำสแตมป์ก่อน เราไปดูสแตมป์บูธอื่นดีกว่า
สี่ห้าหกจะอยู่ข้างในค่ะ สามสี่ห้าหกจะอยู่ข้างใน
อืมเอ้เราต่อแถวเล่นวงล้อนะคะ เผื่อแบบว่าโชคดีได้นู่นได้ของรางวัลอะไรอย่างนี้ ก็ วงล้อก็เป็นประมาณนี้ ตาเราหมุนแล้วทุกคน จับวงล้ออย่างนี้ แล้วก็ มันแรงไปไหมนะ เอ๊ะ Thank you. ฐานแปดนะตรงนี้ก็อยู่ที่ฐานแปดทุกคน
อ่าจะเป็นเล่นต่อจิ๊กซอว์นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกภาพได้เลยค่ะว่าจะเลือกจิ๊กซอว์
ได้ครับ เลือกภาพ
เลือกภาพงั้นเราก็เอา
เข้าแข่งขันด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เชิญตรงนี้ได้เลย
อันนี้เราก็ได้มา งานมันบรรยากาศงานมันโอเคมากเลยนะ แต่ว่า เราร้อนมากเลย คืออะไรมันเหมือนไม่เปิดแอร์เลยอะร้อนมาก เราจะมาทำอีกอีกอันหนึ่งกิจกรรมอันหนึ่งบูธที่หนึ่งข้างๆหมีเนยก็คือ จุดนี้ นี่ เราทำมาจะครบแล้วเหลืออันเดียว เออจะให้โพสอะไรสักอย่างหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองถามเขาดูเดี๋ยวเราเล่นเสร็จแล้วเราไอ้นี่นะทุกคนเข้าไปแลกรางวัลทีเดียวอันนี้คือแบบร้อนมาก เราจะไปสุ่มกันว่า ไอ้ที่เราทำภารกิจทั้งหมดเนี่ยมันมันมันได้อะไร เราไปดูนะคะ นี้ก็จะเป็นบูธที่เขาแลกของนะคะ
เลือกหนึ่งถึงสามสิบครับผม
อืมแค่แค่หนึ่งถึงสามสิบสิบสองแล้วกันมันเกิดเอง สิบสอง สองค่ะ
เปิดได้ไหมครับ
เปิดได้ ว้าว เยอะเชียว
เทียสามครับ
เทียสามคืออะไรอะคะ
เป็นสายชาร์จสามหัว
ว้าว
อันนี้เดี๋ยวรับของได้ที่เคาน์เตอร์ได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เทียสาม
เทียสามเลยเหรอ
ได้มาแล้วนะคะนี่เป็นบัตร เป็น wristband อันนี้หิวมากแบบหิวมากๆ รีบไปเพราะว่ามันน่าจะมีแมคโดนัลล์ เราไปกินแมคโดนัลล์กันดีกว่า เจอกันที่ร้านนะคะ กว่างานจะเริ่มก็สี่โมงครึ่ง ก็กินกันนะคะ อืมตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วนะคะทุกคนเรากำลังจะเข้างานละ
ถูกต้องวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีใครที่มีชื่อ
เป็น พี่บัวขาวนะคะ เจอกันที่งานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคิวต่อแถว นี่นะคะ แถวเยอะมาก จริงๆมันมีตั้งแต่ฝั่งนู้น แล้วก็ยาวมาตรงถึงฝั่งนี้ เราก็เดี๋ยวรอ เราก็หาหางแถว นี่น่าจะเป็นหางแถว นี่เรากำลังจะเข้าไปในงานแล้วทุกคน อยู่ในคิวแล้ว ตอนนี้ถึงแล้วนะทุกคนเราเข้ามาในงานแล้วไม่รู้เขาให้ถ่ายรูปได้หรือเปล่า แต่ว่าเราถ่ายอยู่ <laughs> เราถ่ายอยู่นะ เป็นค่อนข้างแบบนี่สเกลงานค่อนข้างใกล้ชิดเลยนะทุกคน แบบถ้าเราเห็นนักแข่งก็คืออยู่แค่นี้ แค่นี้เองไม่ได้แบบไกลมากก็คือแบบ เห็นชัดเจนมาก แล้วของของรางวัลของแต่ละเก้าอี้เนี่ยมันก็จะได้เป็น ผ้าห่มนะผ้าห่มหรือผ้าเช็ดตัวเนี่ยที่เขาว่า แล้วก็เป็นเหมือน อะไรสักอย่าง ไม่รู้มันคืออะไร
Ladies and gentlemen, today we are kicking off P U B G United Day two in style. The stage is about to light up because we have a special guest who needs no introduction. Get loud, get ready, and make some noise for Thailand's own global superstar, Bam Bam!
Are you guys having fun? Man, can I drink some water? Is that okay?
คือตอนนี้เรากำลังจะเตรียมตัวกลับนะคะ แบมแบมเปิดโชว์ก็เลย มาดูแบมแบม ก็จริงๆมันมีแข่งเกมต่อนะคะ แล้วก็มีมีเออวงบัสด้วย ก็สำหรับเกมในงานนะคะกิจกรรมในงานเนี่ยก็เยอะนะคะ แล้วก็แบบ คือเดี๋ยวจากที่เห็นว่าไปเล่นเล่นมาใช่ไหมคือในกิจกรรมแปดฐานก็คือเราเล่นทุกอันเลยนะ แต่ว่าไม่มีคนถ่ายให้ดู เออไม่มีคนถ่ายให้เราตอนเราเล่นเราทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะนะแต่ละฐานก็แบบโอเคอ่ะแบบงานใหญ่มากแล้วค่าเข้าแบบแค่สองร้อยอ่ะทุกคนค่าเข้าบัตรอ่ะใน Ticketmelon อ่ะกดแค่สองร้อยบาทก็คือได้ โหได้แบบทุกอย่าง ของกิจกรรมเยอะมาก แล้วก็ของที่ระลึกของแจกอะไรเงี้ยก็มี ก็แบบ มีเหลือพรุ่งนี้ มีวันที่สิบสี่วันนี้เรามาเป็นวันที่สิบสามนะคะ ตอนนี้เราก็ ลงมา เรื่อยๆหลายๆชั้นนะคะ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันมาห้าโมงแล้วทุกคนห้าโมงเย็นแล้ว ตอนแรกกะว่าจะอยู่รอแบมแบม แต่ว่า เออกลับดีกว่า เพราะว่ามันเย็นละ เดี๋ยวแบบคนเยอะแล้วก็กลับยากไม่มีที่นั่งอีก ตอนนี้เราก็ มาอยู่ที่ บี ที เอส สยามแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปลง บี ที เอส ช้างเอราวัณซึ่งคนเยอะมาก คนเยอะมากจริงๆ แบบเยอะมาก แต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่มีที่นั่งละ อย่างน้อยก็ยืนก็ได้ เดี๋ยวเราเข้า เดี๋ยวเราขึ้นรถ